ชอบเสียงปี๊ดมากเลยเมื่อวาน
ยาหมดยา ทำหน้าเหมือน
ได้กินยา
อันนี้
เออนี่ชอบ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 
เหงาอ่ะ
มันเสียง
น่ารักอ่ะ
คือเข้าใจไหม พอรู้ว่าแบบ
ครบทุกเม็ด
ดีเจต้องอยู่ข้างในคนเดียวใช่ไหม
ยังอยู่ครบทุกเวไม่เธอบอกว่าสาวๆไม่มีวัน
ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าดีเจต้องอยู่ข้างในคนเดียว
ไม่มีวันสลาย
ไปเนี่ยก็ไปอ้าวไม่มีใครเข้าไปเป็นเพื่อนได้เลยเหรอ
ทดสอบ ระบบภายใน
ไม่ค่ะดีเจเข้าไปคนเดียวตายละ
อยาก
คุ
ว่า
ยก็ไม่ได้
ยังสามารถซ่อมแซมได้หรือเปล่า
เขาห้ามเปิดไมค์
ค่ะ
แล้วหนูนั่งอยู่คนเดียวที่ดูดิหนูนั่งมองขวดน้ำกับโทรศัพท์หนูก็มาเล่น
แล้วนั่นเร่ง speed ป่ะหรือว่ามันอันนั้นเลย
คือนั่นเลยหน้าทำแบบเมื่อกี้ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
คือแบบที่หนูแบบทำไม่ว่าที่เขาอัดวิดีโอที่วานเขาไม่มีเพื่อนคุยในห้องนะ
ฮะ
พี่ดีเจอะแหม
ถามว่าจะเป็นดีเจกี่นาที
อ๋อ
แล้วทำไมไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ
คุยก็ไม่ได้ แล้วเนก็เลยแบบอันนี้สมมติอันนี้เป็นกระจกใช่ไหมอันนี้มิกเซอร์โปรดิวเซอร์เขาก็แบบจะรอสั่งหนูก็แบบรอดูว่าเขาจะเรียกแบบไหนหนูก็
เหมือนคนระแวงแอบทำอะไรอ่ะ เหมือนคนระแวงอ่ะ
เออหนูก็รอแวงไงวะ
คืออะไรอ่ะอัดห้องเหรอ
เออคือมันไม่มีอะไรทำเข้าใจไหม
อัดเลยตั้งอัดไว้
โอ้ตั้งอัดไว้ไม่เพื่อน
แล้วก็แบบ
เหงาอะดิ
กำลังจะพูดแล้วก็เอ้ยเขาจะเห็นไหมว่าเขาจะเห็นไหมว่าอย่างเงี้ย
ใช่ คือรอดูมือเขาชี้ไงเขาจะชี้ยังอ่ะยังชี้เขาจะชี้ยังอ่ะยังชี้ เลยมากระพริบกระพริบกระพริบรอ
ชอบการยิงฟันอ่ะ
ชอบเสียงปี๊ดปี๊ด
เอาใหม่ดิ
อะไรอ่ะ
ฟิตฟิตอย่างนั้น
มิกเซอร์โปรเกิน
ไม่ใช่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 
เฮ้ยพูดถึงก็คุยอีก
ไอ้
พูดแล้วก็หมดเมาส์ไม่ได้
เอาแล้วไบร์ทไม่ต้องสอบว่า
ต้อง
เดี๋ยวมองให้ฟัง
มิกเซอร์โปรแล้ว
จะเล่าให้ฟังก็คือว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับมิกเซอร์และโปรดิวเซอร์
ไม่เกี่ยวเลย
ฟังก่อน
ความผิดโปรดิวเซอร์เต็มๆไม่รู้ไง
ไม่แล้วเมื่อวานแม่อ้อยด่า แม่อ้อยก็ด่ามิกเซอร์
เฮ้ยเรากลับมาเถอะให้เขาเถียงกันสองคน
ไม่แล้ว
เอาก็ไม่รู้ถูกปะถูกไหม
จะขอพูดอะค่ะ ก็เมื่อวานใช่ไหมคือมิกเซอร์เอ้ยไม่ใช่โปรดิวเซอร์ลืมตรวจเช็คแผ่นซีดีทอสฟิวอะก็นอนตี 5นอนต่อจากเนทอะ
เออ
คือแบบคนอื่นก็สบายอะนะ
เออ
ก็แบบนอนเช้าไปสองคนเนี้ยแล้วพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าตาก็ลอยมาสองคนเลยไอฟิวก็ไม่ได้เช็คแผ่นพอเข้าห้องอัดเนทพูดสวัสดีค่ะเข้าช่วงอีกต่อไปอย่างเช่นต่อไปขอเข้าช่วงรายการนานาเกษตรเปิดมาเป็นช่วง อะไรนะเกษตรทำกินทีเนี้ย ตายแล้วตายแล้วตาเหลือกมองกันอะไรวะอะไรวะต่อไปช่วง อะไรนะสนทนาเป็นช่วงนานาเกษตรเปิดมั่วกันไปหมดเลยแล้วอีดีเจก็กลายเป็นว่าต้องพูดสคริปต์ที่เน็ตพิมพ์มาหมดอะต้องกระจัดกระจายเรียงใหม่หมดเลยแล้วแบบตายแล้วคะแนนต้องลดหายแน่เลยกลายเป็นว่าเรียงจัดใหม่ทั้งหมดและ15นาทีสุดท้ายอะเป็นหน้าที่ใครหน้าที่ดีเจต้องพูดคนเดียวทีเนี้ย อีดีเจก็ไม่มีอะไรจะพูดและมองไปก็แบบ
6 นาที
6 นาทีอะไร10 กว่านาทีเถอะเขาดูนาฬิกาอยู่
โอ
10 กว่านาทีไป
้ ที่อาจารย์ให้เริ่มสดตอนหลังไง
10 กว่านาทีไปถามเลยไปถามเพื่อนเลย10 กว่านาที
มั่ว
ไม่ได้มั่วเพราะเห็นนาฬิกาเลย
อันนี้คือร่างกาย
ดีเจหมดคำพูด แต่พอมองขึ้นไปตรงกระจก เห็นกระดาษขึ้นว่าพูดเรื่อยๆ ดีเจพูดไปจนหมดแล้วก็เลยว่าตอนนี้นะคะรายการของเราก็พูดเรื่อยยังไม่หมดค่ะ พูดไปพูดไปก็ยังพูดเรื่อยๆขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณมองไปในห้องส่ง เห็นน้ำดื่มขอบคุณน้ำดื่มวันนี้ที่ให้ดีเจได้ดื่มนะคะ นู่นนี่นั่นแบบว่า
โชคดีนะเนี่ยมีพ่อเป็นดีเจ
นี่พูดเลยว่าเมื่อวานเนี่ยจากที่หนูง่วงนะหนูตื่นเลยอะ แบบหนูไม่รู้สึกง่วงแล้วก็แอร์ข้างในตอนนั้นมันเย็นมากหนูก็ร้อนขึ้นมาทันทีแบบไม่มีใครไม่ทำอะไรไม่ได้อะที่ข้างนอก
แล้วมิกเซอร์ทำอะไร
อยู่กันเป็นจุ้มมาลุ้นอยู่ พูดไปพูดไปพูดไปอีดีเจก็
มิกเซอร์ก็เปิดไมค์ให้ไงพอพูด
สบายอะตายนี่ มิกเซอร์สบายอะตายนี่ แต่โดนด่าข้างในข้างนอกไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นแต่ปากแม่อ้อย ดีเจก็ฮะ
ก็ดีแล้วไงไม่โดนด่าไง
ดีเจก็เลยยิ้มไป ฮะแล้วก็เลย
เดทก็ไม่ต้องรับรู้ว่าเดทโดนด่าไง
ของ ไม่เอา
ถ้าโดนด่ากัน
แต่รู้แกก็ผ่านไหมอ่ะ
โอ้ย
อ่าระดับไหนอ่ะ
ระดับ
ระดับไหนแล้ว
ผ่านเพราะใครเนี่ย
แบบท่าพระ
ถามว่าใครบอกก่อน
ผ่านเพราะใครถ้าไม่เปิดไมค์ให้นะไม่ออกแน่
เพราะท่าพระ
ฟังถ้าคนอื่นนะจบรายการตอนนั้นถูกหักคะแนนหมดเลยต้องขอบคุณดีเจที่ด้นสดไปถึง 11 โมง
เอ้ย
11 โมง
ถ้ามิกเซอร์ปิดไมค์ดีเจต้นสุดก็ไม่ได้ยินไว้จะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
เออ แม่อ้อยก็จะบอกว่า
มิกเซอร์ก็โดนหักคะแนนคนเดียวไม่เกี่ยวกับดีเจ
ไม่ แม่อ้อยจะบอกว่าดีเจไม่พูดไม่มีเสียง
หนูก็จะ
ทะเลาะกัน เนี่ยคนเสียงดังคือศิลปิน เออ เงียบเลยอ่ะพี่นิกอ่ะ ฉันไม่มีเสียงว่า
จบพอดี เรื่องเล่าจบพอดี
จบแล้ว
สาวดอกไม้
อันนี้ต้องตบหัวเลย
นี่ยังเหลืออีกอันนึงนะของเล่น
เอาเหรอไม่ตบแล้ว
อะไรอ่ะของเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ตบพี่ไม่ได้ตบ พี่บีของเล่นพี่บียังไม่หมดเลยนะ
หมดแล้วของไบร์ทหมดแล้ว
ยังมีอีกเหรอ
อ๋อของไปหมดแล้ว
ของไบร์ทหมดแล้ว
เออ ขอตั้งแต่ตรงนี้เลยเอ้ย